ลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้ามีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่ออกแบบมาให้พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นกลางเมือง ยอดเขา COROS NOMAD GPS Watch ตัวเนี้ยนี่แหละคือตัวจริงของคุณครับ ตัวเรือนนะครับเขามีขนาด สี่สิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยเขาก็ให้มาถึง หนึ่งจุดสาม นิ้วแบบ เอ็ม ไอ พี นะครับ ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แม้ตอนที่เราอยู่ในที่กลางแจ้งหรือว่าแดดจัดๆ สายซิลิโคนเขาก็มีนะครับ หรือถ้าอยากได้แบบเบาสุดๆนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสายไนลอนได้ ส่วนเรื่องกันน้ำนะครับ ตัวนี้เขาก็ให้มาในระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ เราสามารถใส่ลงน้ำได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ ไม่ว่าจะวิ่ง ลุยฝน ว่ายน้ำ หรือว่าพายเรือ ก็หมดปัญหานะครับ เรามาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ตัวเนี้ยเขาให้แบตอึดมาก ชาร์จไม่ถึง สอง ชั่วโมงเนี่ย สามารถใช้งาน GPS ต่อเนื่องได้สูงสุด ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ในหมวด All System นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันตัวเนี้ยเขาก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดชีพจรนะครับ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด วัดออกซิเจนในเลือด ตรวจความเครียด บันทึกการนอน ไปจนถึงการออกกำลังกายในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เดินป่า ปีนเขา เล่นฟิตเนส หรือแม้กระทั่งตกปลาครับ ในเรื่องของระบบ GPS นะครับ ตัวเนี้ยเขาก็รองรับ GPS ที่มีทุกระบบบนโลกใบนี้เลยนะครับ และยังมีหมวด Back to Start นะครับ สำหรับการพากลับในเส้นทางเดิมนะครับ ถ้าเกิดการหลงทางเกิดขึ้น รวบรวมข้อมูลสภาพอากาศนะครับ ทั้งข้างขึ้น ข้างแรม น้ำขึ้น น้ำลง ทิศลม เรียกได้ว่าพร้อมลุยไปกับเราในทุกสถานการณ์จริงๆครับ และที่พิเศษสุดๆนะครับ เขามีปุ่มดิจิตอลที่สามารถหมุนได้นะครับ และมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนในตัวด้วย และรองรับการสั่งงานด้วยเสียง แถมมีเมนูการแจ้งเตือนรองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบอีกต่างหาก ถ้าคุณกำลังมองหานาฬิกา GPS ที่ทั้งถึก ลุยได้ทุกที่ แบตอึด ฟังก์ชันครบ COROS NOMAD ตัวนี้นี่แหละ คือตัวที่จะอยู่กับคุณได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และวันที่คุณอยากออกไปผจญภัยจริงๆครับ